เห็นไหมที่หน้าตูดเลยทุกคนเลย
ประตูหน่อยทุกคน
เห็นบ่
พุ่งแล้วบัดนี้ นี่
เฮ้ยน้อยดมมึงด้วย
เฮ้ยเหี้ย
ครบ
อ่ะก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน ตอนนี้คือเฮาอยู่หาอยู่นาคือเก่านะ เฮากำลังจะไปขุดตู้นะก็บอกว่านี่ มาจกนี่แหละไปขุดตู้นะ เห็นมันควัดกินมันต้นเฮานะ อ่ะนี่ไปติดตามเบิ่งนำกันเลยนะว่าสิได้หรือบ่ได้นะตูนนะ นี่มาน้อยแน่ไปขุดตู้นำมันนี่กะ โอ้บอกว่าปัญญาไปก่อนแล้วนะ ส่วนมันต้นเฮาแล้วนะ มันต้นเฮานี่ก็ เอาก้นแน่ละว่านไม่ซื่นนี้ โกกมันเนี่ยตัดลำมันไปไว้ฮั่นเพื่อได้ปูอีปีนา นี่โหใหญ่เติบเลยทุกคนเลย ฮะ สีตามันหกมีผู้เสียหญ้ามัน เอาจากตัดหญ้าเขามาตัดเท่านึงมันขึ้นนี่ตัวนี้ แต่แถวผู้น้าไม่ได้ตัดเลยตัวเขาไปเสื้อกลับตอนนั้นแหละ หกแห้งเลยทุกคนเลย ส่วนมันเราก็มีต้นโกยทุกคน หาไม่ได้ปูดอกโกยนี้มันเกิดขึ้นเองมัน จากเป็นโกยไปโกยนี่หน่อยนะโกยนี่คือคือยาวสิ เม็ดเม็ดมันหลาย จากเขาเอิ้นโกยอย่างนะเฮาก็มีหูเพื่อน เอาหนูมาพัดกินมันต้นนะ ต้นนี้นะ โคตรตัวนี้ ละพอกะ ลงป้ามันต้นทุกคนเลย หาทางไปไม่เห็น พ่อ พ่อ โอ้ ยังอยู่ไกลเลยทุกคนเลย ตัวนี้ตัวหญ้าได้น้อยหนึ่ง ตัวนี้มันกินหลาย ตัวนี้ก็ อันนี้มันคุยตูนนะ คุยตูนนะครับทุกคน พอมันกำลังขุด คุยมีหลายไปเลยสามสี่คุย
สามคูนะสองคูอาจจะทันนะ
น่าน่าจะท่านขุดกัน หูมัน
เฮ้ยน้ำเฮ้ย น้ำพูนี่นี่นะ น้ำตัวนี้
มีหลายหูเลย
เอาเอาเอาต้นนี่ เนี่ยน้ำคูนี่ ยักษ์นะ
มีหลายหู้เลยตัวนี้
ผูกไปนี่ หมดเลยมันนี่ กินนะ มันตัดละ โอ้คือตันแล้วพวกทั้ง ตันแล้วได้พี่ได้ นี่คือหูมันล่ะ
ได้มาหนึ่ง
เก็บเอาจะดีได้เมนนะนะ
ไม่มีคุงละคู่ดักละ
พอได้ปิดมันบ่
ขุดน้อยเดียวนะทุกคนเห็นหูดักละ ตามที่เคยขุดมานะเป็นหูดักลงแบบนี้ล่ะ มันเคยอยู่คุ้งนะ ตัวตูนก็มันจะคล้ายๆคือกับตัวอ้นนะมันขุดอยู่ดิน หน้าตาก็จะคือเดียวเลยหาต่างแต่ว่า ตูนตูนนี่ตัวน้อยกว่า หูดักลงไปเลยทุกคน
แน่แน่ไม่เห็นหางมาละ
หางมันแล้วบ่
ฮะไหมล่ะ
หน้าไม้ทั้งหมดเลยแถวนี้
เอาพามาขั้น พุทธะมาทางพี่พงษ์ พุทธะทางนั้นนะมันสั่นนั่น
นี่เลิกมัน
เอาเสียมดำซอเอามาเลย กันนะ
เห็นทางมา
เรื่องทางมัน เสียมดำขุดเอาอยู่ ขุดอีกขุดอีกพง
ทันแล้วนี่
ขุดก่อน
จับกล้องเลย
กองคักเสียงดังอยู่นี่ เฮ้ยน้อยควัดด้วย
เอายังเลิก นี่ มันหาง นี่น้อยมีพลาด นี่ เห็นละ เฮ้ยเฮ้ย
พอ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 
มันเล่นไหวปะ
เห็นไหวปะ เห็นไหวไหมตูดเลยทุกคนเลย
ประตูหน่อยทุกคน
เห็นบ่
คุ้งแล้วบัดนี้ นี่ นี่ตัวตู้นะ ใส่มาแล้วนะ นี่นี่คือนี่คืออ้นนะนี่คือตัวอ้น แต่ว่าตั้งน้อย น้อยกว่าตัวอ้น ตัวอ้นมัน มันที่ใหญ่
เฮ้ยน้อยดมมึงด้วย
เฮ้ยเหี้ย
ครบ ครบไหน ต่อยแฮวมันออกสิ อีน้อยมันก็จะครบเลย
นี่ กว่าจะได้มาทุกคนเลยนี่แม่นหงายขุดลงไปเลิกหนึ่งนี่ แถวๆหลังมันนี่แม่นมาเลยครับคุณนะ คือขุดคือจะคุ้งนะแต่ว่าขุดลงไปแห้งเลิกไปเลิกไป ตู้นี้มันจะคือกับตัวอ้นกาดว่าตัวอ้นตัวอ้นมันเยอะตัวใหญ่นะอูตูนตัวน้อยกว่า ตัวน้อยกระทาจะครบตูน
ไปมื้อนี้เฮากะ ขุดตูนได้แล้วนะ
นี่
ขุดประมาณ สองว่านี่แหละทุกคนเลย
นี่มาพู
ท่านเชย
มาพู
แบบอันคุยมันก็บ่ได้หลายนะประมาณ สองสาม คุยวันนี้เฮากะสิได้ออกไป
อืม มื้อนี้สิเอามือหาให้กินนะเฮ็ดลาบตูนกินมื้อนี้ ตูนก็ได้ตัวใหญ่ๆนึงทุกคนเลย นี่คือตูนตัวเฮาขุดมานะ เฮามาฮอดเถงนะ แม่เอาเพิ่นเฮ็ดกิน เฮ็ดกินไปไหม
แกงปลาชื่อมาโพก
ปลาพอเพิ่นพยายามมองมื้อเช้านี่ละ คือจะสุกแล้วแกงปลากะ นี่ก็มาจีตู้นแล้วนะ จีเฮ็ดลาบมัน ง่ายเกินทุกคนนะมีซ้ำน้ำพุ จีแต่ตัวน้อยๆหนึ่ง
เวียดนาม
อืม
ตูนเฮาก็จี้เคยจะแล้วนะเดี๋ยวพอเฮ็ดกินเฮาจี้ จี้ไว้แล้วแล้วก็ มันให้ตูนนี่นะทุกคนนี่ มันสวาดใช่ แล้วกันนี่ตูนเฮา พาพอเฮ็ดกินนะมันนี่
ขี้มันก็เอานะขี้มันนะใช้อ่อนมัน โอ้โหหยาบไปทุกคนเลย มันนะตูนยามนี้นะ
จี้จี้ก็มันจะสาด
กินแต่ขี้แก่แบบนี้นะ
มิดมิดอยู่ที่แกมา
ตัวนี้ก็เอาเขาบอกนะ
พุ่งมันเนาะ
อืมจะคม
พอพักเคยจะแล้วแล้วนะ พักเอามาเล่นทางซ้ายทางไปเหลือมันทิมตาขี้แก้มันแล้วก็ พุ่งมัน เอาผัก เก็บมาแต่ศูนย์กินนี่นะ นี่มาโทรแน่มากินกาม กินกับลาบ หลังจากพักไปแล้วนะฮะว่า เจอเกลือเป็นโน่แล้วก็มาโคนะถ้ามันสุกมันไปเลยนะ สิซอยผักซอยเพื่อเชื่อ นี่คือผักที่เราจะไปเซอร์กับลาบตูนนะมีประเภทสุกแน่เราซอยเชื่อ โคตูนว่าเคยจะสุกละ
เย็นแล้ว เราก็ได้เอาเผ็ดลง โอ้เผ็ดกระลายทุกคนเลยสลานอยู่เลย ซอยบุพักกับมีคาด
ผ่านไหมเฮา
โคลงก่อนนะ ลมก็แห้งแห้งทุกคนเลยมันนี่ มีไส้มะนาวมีไส้บะเกาะอะไรนี่นะเขาเอามันมันขมอยู่ในไส้มันนี่แหละครับก็ เอารสชาติขมๆนะ บ้าหอมดิ มันในตูนนะ แซ่บกว่าหนูนะ
ไปเลย
จางๆหน่อยนึง คือเกลือก่อน
จางตื้มเกลือ แม่นเค็มมามันนี่
เข้ม เข้มเข้มแซ่บ ตื่นปึงโนจะน้อย โมโนเป็นไง
ตูนก็ได้แล้วนะ ลมกินตารางทุกคนนะ ลมพัดเย็นแน่ หน่อย แล้วมันทากินข้าวมันจะข้าวแห้ง เราก็ไม่เคยกินจะเธอได้ลาบตูน ได้กินมื้อแรกแล้วมันเนี่ย แนวกินครับว่า ลาบตูนแล้วก็มีแกงปลาเนี่ยนะ น้าสาวมาเพิ่นมาจอมเป็นต้น มากินข้าวเทงนำ
มัน ยังอยู่ในมองนะ ทุกคนในเพื่อน
เออได้แล้ว ไม่ตรง
ทุกรายเลยใช่ไหม ได้ได้ตัวนึงสองโต
ได้สองตัวสาว เข้าไปอยู่ที่ไหนมันดี ถ้ามันหลายๆน่ะ ก็มันถึงเร็วแหละ แล้วหนูก็ แบบนี้
ห้าวัน หลาน
เป็นยงมันนำตัวมัน
อ่ะหลังจากเรากินข้าวกินน้ำเพื่อแล้วนะ ตอนแรกสิลงไปหาเกี่ยวข้าวอีกทุกคนนะเกี่ยวข้าวยังมีทันแล้วนะ ข้าวเราก็ ยังหลายอยู่หาเราอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งนะอย่าเพราะว่ายันทุกคนเบิ่งนะเพราะว่าเบิ่งแต่เกี่ยวข้าว อ่ะเราขึ้นมาวันนี้เราไปหาขุดตูนนะขุดตูนมันกินมันต้นเราอยู่โซน เราขุดก็ไม่ได้เลิกไปเลยทุกคนประมาณว่านึกว่าป่ายและคุ้งนะทุกคน เลยได้ตูนมาตัวหนึ่งมาเฮ็ดลาบกินมื้อนี้ กับมีน้าสาวเพิ่นมาเบิ่งสวนมันต้นเพิ่นเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเมินละ มาเพิ่นมาเบิ่งสวนมันต้นเพิ่นนะ มากินข้าวง่ายนำนะวันนี้คลิปเราจะขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบใจที่ติดตามและรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจ